Traffic Channel T V Online.
นาทีชีวิตแม่ช้างมือใหม่ของสวนนงนุชพัทยาตกลูกครั้งแรกเกือบไม่รอด เจ้าหน้าที่มีความพร้อมเลยช่วยชีวิตลูกช้างไว้ทัน แม่ช้างชื่อพังมุกมีอาการเต้านมคัด มีน้ำนมไหลตลอดเวลาใกล้คลอดมาเป็นระยะเวลาสี่วัน ซึ่งแม่ช้างมีอาการร้องและอารวาส เนื่องจากแม่ช้างที่ยังไม่เคยมีลูกมาก่อน และในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่ช้างคลอดลูกด้วยความเจ็บปวดและดูหงุดหงิด ในขณะที่เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังช่วยดึงลูกช้างออกมา เพราะกลัวแม่ช้างจะเหยียบลูกตัวเอง จากนั้นได้ช่วยกันเอาเมือกออกจากปากและงวง กระตุ้นการหายใจ ใช้ผ้าพยุงตัวให้ยืนขึ้น และหลังจากนั้นได้นำลูกช้างคืนให้แม่ช้างอย่างปลอดภัย ตามประเพณีของปางช้างสวนนงนุชพัทยา นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา ได้จัดพิธีรับขวัญช้างเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ ได้นิมนต์พระครูเกษมกิตติโสพลเจ้าคณะตำบลภูตาหลวง วัดสามัคคีบรรพตมาประกอบพิธี โดยพิธีคล้องพวงมาลัยและสายสิญจน์ลงแป้งเจิมหน้าผากแม่ช้างและลูกช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล การจัดขบวนรับขวัญช้างประกอบไปด้วย ขบวนนางรำกว่า ห้าสิบ คนและโขลงช้างจำนวน สามสิบ เชือก พร้อมกันนี้ ท่านประธานสวนนงนุชพัทยาได้ตั้งชื่อน้องช้างว่าพังจุ๊บแจง นับเป็นช้างที่คลอดลำดับที่สามของปีนี้ ปางช้างสวนนงนุชพัทยามีช้างในความดูแล แปดสิบสาม เชือก จึงถือได้ว่ามีความพร้อม และยังได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติหน้าที่สำหรับปางช้าง จากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย และทางปางช้างสวนนงนุชพัทยาดีใจนานๆครั้งที่จะได้ลูกช้างสามเชือกภายในสามเดือน